สวัสดีครับแฟนเพจทุกท่านครับผมนี่คือลักษณะของเหง้าบัวแดงของเราที่เพาะไว้ประมาณ15วันนะครับลักษณะใบจะออกครับผมสวยครับลำต้นจะอวบครับ อันนี้ประมาณ15วันนะครับหากทุกท่านอยากให้เหง้าบัวแดงสูงหรืออวบกว่านี้นะครับหากลูกค้ามีถังสูงกว่านี้ก็ได้ครับผมลักษณะลำต้นของบัวจะสูงขึ้นตามถังหรือปริมาณน้ำที่เราใส่ไปนะครับ ใบนะครับจะเขียวจะอมชมพูอยู่ที่ถังด้วยครับอย่างเช่นของผมเคยเพาะถังสีแดงนะครับ ลักษณะบัวจะ ออกชมพูนะครับ ยิ่งทึบขนาดไหนบัวสายยิ่งสวยขนาดนั้นครับผมยังไงก็สนใจนะครับโปรโมชั่นวันนี้3กิโล100บาทนะครับปกติขายกิโล35นะครับ รับวันนี้นะครับ9กิโลผมแถมฟรี1กิโลทันทีครับผมยังไงสนใจสั่งได้นะครับที่เพจเหง้าบัวแดงพันธุ์บัวแดงศรีสะเกษนะครับขอขอบคุณครับ